สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เราจะกลับมาพบกับหุ้นขวัญใจมหาชนนะครับอีกหนึ่งตัวคือ หุ้น BTS นะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น part ที่สี่กันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้ของคลิปวิดีโอหุ้น BTS กันนะครับ วันนี้เรามาเปิดกราฟดูวางแผนกันหน่อย ว่าตอนนี้หุ้น BTS อยู่ในแนวโน้มไหนกันแล้วนะครับ ในส่วนของกราฟวันนี้ดูเปิดอยู่ที่ Time Frame Day นะครับวันนี้หุ้น BTS ได้ปิดที่ราคา เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับเดี๋ยวเราลองมาตีเส้น trend line แนวโน้ม แนวรับแนวต้านกันก่อนเลยนะครับ รอบนี้ BTS ทำจุดสูงสุดไว้นะครับอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบ ในรอบที่แล้วนะครับเป็นแนวต้านส่วนรอบนี้เนี่ยฝั่งขวามือเขาขึ้นมาได้เพียงแค่ เก้าบาทแปดสิบห้า สตางค์เท่านั้นเหลืออีกแค่ ศูนย์จุดห้า สตางค์เท่านั้นเองน่าเสียดายมากๆเลยว่าไม่ ไม่ผ่านแนวต้านนี้อีกแล้วจนได้เป็นครั้งที่ สามแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับทำไมถึงบอกว่าสามครั้งนะครับลองดูในช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ผม วงไว้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้า หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ อ่า สามครั้งแล้วที่เขาไม่ผ่านแนวต้านนี้เลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าแนวต้าน เก้าบาทเก้าสิบ เนี่ยหรือ สิบ บาทกลมๆเนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งมากสำหรับหุ้น BTS ตัวนี้ที่ไม่สามารถผ่านได้ถึง สาม ครั้งในระยะ Time Frame Day นะครับเดี๋ยวเราลองซูมดูอีกนิดนึง มีข่าวอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับหุ้น BTS เขาจะกำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี และ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออีกหนึ่งเดือนนับนับจากนี้นะครับหุ้น BTS จะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เป็นการแจ้งเงินปันผลแล้วก็ เอ็กซ์ ดับเบิลยู คือการแจ้ง ออก Warrant นะครับเท่ากับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะมีทั้ง ให้ เงินปันผลแก่ผู้ถือหุ้น BTS แล้วก็แจก Warrant ฟรีให้กับผู้ที่มีหุ้น BTS ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันในส่วนของกราฟตอนนี้นิดนึงนะครับ พูดไปถึงเรื่องปันผลแล้ววันนี้ก็ หุ้น BTS ย่อลงมาถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ พลาดหุ้น BTS ที่ผมเคยวางแผนให้สะสมในรอบที่แล้วนะครับ ที่ขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าใครดูตามแนวโน้มแผนเนี่ยก็ขายทำกำไรสามารถกลับมารับได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้แนวรับแรกของ BTS เนี่ยในโซนบนเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทสามสิบ เนี่ย ได้หลุดลงไปแล้วนะครับ อยู่ในโซนบนเนี่ยดูง่ายๆเลย ก็คือถ้า BTS จะเล่นอยู่ในโซนบนแล้วไม่หลุดเนี่ยเขาต้อง ไซด์เวย์หรือเรียกง่ายๆว่าทำการสะสมหุ้นออกข้างอยู่ในโซน เก้าบาท ห้าสิบห้า ถึง เก้าบาทสามสิบ นะครับ ถ้า BTS ยังอยากจะ เล่นอยู่ในกรอบบนนะครับ ส่วนในกรอบล่างเนี่ย BTS เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ถัดจาก เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เป็นต้นไปเลย แนวรับถัดไปนะครับ จาก เก้าบาทยี่สิบห้า เลยครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วง เก้าบาทสิบ สตางค์ถึงระยะ เก้า บาทไปเลยนะครับ สำหรับหุ้น BTS เนี่ย แปดบาทเก้าสิบ ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้า แปดบาทเก้าสิบ ก็จะมีแนวรับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับตัวหุ้น BTS ตอนนี้เนี่ยแนวโน้ม BTS ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ อ่าผมบอกเหตุผลนิดนึงว่า ทำไมหุ้น BTS เนี่ยเป็นขาลงแล้วยังสะสม หรือเข้าซื้อได้หนึ่งเลย ทางกราฟเนี่ยถึงจะบอกเป็นขาลงใต้เส้น สองร้อย วันก็จริง แต่ว่าด้วยพื้นฐานของหุ้น BTS เนี่ยเขาเป็นบริษัท Holding Company ซึ่งเป็นการลงทุนถือธุรกิจอยู่ในธุรกิจอื่นด้วยนอกจากการรับจ้างวิ่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับหุ้น BTS ก็ถ้าใครสนใจหุ้น BTS เนี่ย ขอทวนแผนกันอีกทีนะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบห้า นะครับ แล้วส่วน ของ แนวต้านย่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทสามสิบ สตางค์ที่หลุดลงมาแล้ว จากที่เคยเป็นแนวรับก็กลายเป็นแนวต้าน แล้วก็แนวรับถัดไป จาก เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ก็จะเป็นที่ เก้าบาทสิบ แล้วก็ แปดบาทเก้าสิบ โดยประมาณ แล้วก็อยู่จุดล่างสุดเลยที่เขาลงไปเทสนะครับ ก็อยู่ประมาณ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ตามลำดับนะครับ แต่ผมมองว่า BTS เนี่ยถ้าหลุดแนวโน้ม แปดบาทสี่สิบ อีกรอบเนี่ย ดูจะดูไม่ดีเอาอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ เป็นการทำราคาที่ต่ำกว่า ฝั่งซ้ายมือที่เขาเคยทำไว้นะครับ ในกรอบสีฟ้าเนี่ยอยู่ในช่วงราคา แปดบาทเก้าสิบ แปดบาทเจ็ดสิบ นะครับเนี่ยที่เขาเคยทำล่างสุดแปดบาทเจ็ดสิบ แล้วพอมาฝั่งซ้ายรอบนี้เขาทำอยู่ที่แปดบาทสี่สิบ ถ้ามีราคาต่ำกว่าแปดบาทสี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่อันตรายพอสมควรเลยนะครับสำหรับหุ้น BTS อีกอย่างหนึ่งที่ผมฝากไว้ก็คือ BTS เนี่ยที่เขาลงมาในราคานี้เนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยอย่างแรกเลยคือกรุงเทพ ยังไม่พ้นจากวิกฤต การติดเชื้อของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือมีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มคลัสเตอร์ขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ หุ้นพวกที่อิงพื้นฐานหรือการใช้ชีวิตหรือขนส่งมวลชนของคนกรุงเทพเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ หนึ่งคือ คนก็จะกลับไปทำงานใช้ชีวิต work from home เหมือนเดิม แทนที่จะออกมานอกบ้านเดินทางกันนู่นนี่นั่น หรือจับจ่ายใช้สอย ก็คือง่ายๆว่าตอนนี้ราคา BTS เนี่ยกำลังจะกลับวงจรอยู่ในราคาเดิมนะครับ เดี๋ยวเราขอใช้ indicator อีกสองตัวแล้วกันก็คือเป็น ริบบิ้นไว้ดูนะครับ ว่าจะบอกแนวโน้มได้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นบอก volume ที่มีการซื้อขายกันนะครับ จากกราฟตอนนี้ ริบบิ้นได้เปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีแดงแล้วนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมซูมให้ดูนะ ก็ pattern นี้ก็จะเหมือน pattern N นะครับ ก็คือขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็ในรอบนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าใครสนใจหุ้น BTS กลับมาให้รับอีกรอบแล้วเนี่ยก็ลองสะสมตามแนวรับได้เลยนะครับ ก็คือแนวรับแรกที่ เก้าบาทสิบ แปดบาทเก้าสิบ แปดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็แปดบาทสี่สิบ สุดท้ายนะครับ แล้วก็แนวต้านแรกที่ เก้าบาทสามสิบ เก้าบาทห้าสิบห้า แล้วก็เก้าบาทเก้าสิบ นะครับ สำหรับแนวโน้ม BTS แนวนี้ก็ยังบอกว่าเป็นแนวโน้มขาลง ถ้า BTS หลุด แปดบาทสี่สิบ เนี่ย ยังไง ถ้าใครถือหุ้นแนวโน้มในเล่นรอบระยะสั้นเนี่ย ก็ผมมองว่าให้โฮหรือคัดลอตออกมาก่อน ส่วนถ้า BTS สะสมแล้วยังสามารถย่ำกรอบบนได้อยู่ในช่วงราคา เก้าบาท สามสิบ ถึง เก้าบาทห้าสิบห้า ก็มีโอกาสไปทดสอบแนวต้าน เก้าบาทเก้าสิบ อีกรอบเลยนะครับ ถ้าไม่ทะลุรอบเนี่ยก็อาจจะลงเหมือนม้วนเหมือนเดิม แต่ถ้าใครถือมาแล้ววางตามแผนคือ ช่วง เก้าบาทแปดสิบห้า ถึงช่วง เก้าบาทเก้าสิบ ถ้าไม่ผ่านก็ควรจะ take profit และล็อกกำไรมาเล่นรอบได้นะครับสำหรับหุ้น BTS เราขอดูอีกเครื่องมือ สอง เครื่องมือนิดนึงนะครับ ที่เราใช้ดูเทรนนะครับ เครื่องมือแรกคือเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังจะชี้ลงไปอยู่ที่จุด Oversold แล้วตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ในจุดโซนที่ สี่สิบสอง ดิ่งอย่างเดียวเลย ก็ ถ้าใครสนใจหุ้น BTS ก็รอ อาร์ เอส ไอ ปะทะใกล้ Oversold ก็ได้แล้วถึงเป็นจุดแนวรับนะครับ ส่วนเครื่องมือแนวโน้มบอกเทรน เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการสัญญาณตัดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกนะว่า ตอนนี้หุ้นกำลังย่อตัวนะครับ สังเกตได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงแล้วก็สีริบบิ้นที่อยู่บนตัวหุ้นนะครับ จะสอดคล้องกันนะครับ เนี่ยเราลองดูนะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง ริบบิ้นก็ตัดลงเหมือนกันนะครับ ส่วนท่านใดเนี่ยสนใจใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ลองพิมพ์เขียนว่า Trend Ribbon ดูนะครับสำหรับใครสนใจดู ตัวริบบิ้นตัวนี้นะครับ ตั้งรูปแบบก็จะเป็นตามนี้เลยครับ Moving Average ผมก็จะใช้ ในการคำนวณคือ ห้า วัน Ribbon Size สองจุดเก้า ความเรียบคือ สอง รูปแบบสีตามนี้เลย ถ้าใครสนใจที่จะอยากใช้เครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือ Ribbon เนี่ยเสริมนิดนึงคือเป็นเครื่องมือที่บอกเทรนแนวโน้มระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้อิงในระยะยาวได้เลยนะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้ ก็ ปิดท้ายคลิป หากท่านใดสนใจการวางแผนหรือการ ดูรีวิวหุ้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง JOME TRADER ไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Yeah.